สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุม ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินการงานความรักรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์เช่นนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงดาวนะคะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์โดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ดังนั้นนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องเอาแนวความคิดและการพยากรณ์เช่นนี้นะคะ ไปปรับกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเหมาะสมของแต่ละท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ในท้ายๆคลิปค่ะ ก็จะมีการพูดถึงว่าในชาวราศีกุมนี้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะ จะมีโชคลาภในทางด้านใดบ้าง อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ และท่านก็จะทราบว่าท่านมีโชคในด้านใดค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการเงินค่ะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนั้น ดาวการเงินยังอยู่ในเรือนวินาศก็หมายความว่ายังมีการติดติดขัดขัดบางท่านนะคะ ก็รู้ว่าตัวเองมีเงินเท่านี้แต่ยังไม่เห็นตัวเงิน มีแต่ตัวเลขนึกภาพออกไหมคะ แต่หลังจากวันที่ 9 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนั้น ดาวการเงินมาทับที่ตัวของชาวราศีกุมเลย ก็หมายความว่า ตั้งแต่วันที่ 9 นะคะ มาจนถึงวันที่ 16 การเงินนั้นนะคะ ได้มาตามปกติวิสัยของเขาแล้ว แต่ถือว่าได้เงินมานั่นเองค่ะ และหลังจากนี้ต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นไปตามลำดับแล้วค่ะ แต่ดาวพฤหัสดวงนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเงินอย่างเดียว เขาหมายถึงโชคลาภด้วย ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินนี้ด้วยค่ะ และในท้ายๆคลิปนะคะ จิลาจะมาบอกนะคะว่าจะได้โชคลาภจากตรงไหนนะคะ และท่านก็เอาคำพยากรณ์ตรงนี้นะคะ ไปปรับกับท่านนะคะ เพื่อจะได้ รองรับในเรื่องโชคลาภตรงนั้นค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 ส่งผลยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนมีนาคมปี 65 ดาวพระราหูค่ะ อยู่ในภพ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถอสังหาริมทรัพย์รวมถึงญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับภายในครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงานด้วยค่ะบางท่านนะคะตกงานได้ออกจากงานหรือบางท่านนะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยและจะต้องพักกักตัวอยู่ที่บ้านหรือบางท่านอาจจะมีญาติผู้ใหญ่นะคะที่เจ็บป่วยภายในบ้านจะต้องหยุดงานแล้วก็เพื่อดูแลท่านเหล่านั้นเช่นนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ในเดือนของพฤศจิกายนนั้น ในต้นเดือนนะคะก็คือวันที่1ถึงวันที่16พฤศจิกายนดาวการงานค่ะ มาอยู่ในเรือนที่ประสบความสำเร็จนะคะแต่ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งประก็หมายความว่าท่านอาจจะได้งานที่ไม่ใช่งานที่มั่นคงอาจจะมีการจ้างงานเป็นจ็อบๆหรือเป็น ส่วนๆก็เป็นไปได้หรือ จ้างงานแบบชั่วคราวค่ะแต่ท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจหรืออะไรนะคะให้ทำไปเลยค่ะเพราะว่าตรงจุดนี้นะคะจะนำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องการงานของท่านในอนาคตแต่ตรงจุดนี้จิราจะขอเตือนท่านผู้ชมอยู่นิดนึงก็คือว่าในช่วงของต้นเดือนนี้นะคะให้พยายามใจเย็นๆนะคะถนอมถ้อยคำถนอมในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของท่านอื่นๆบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งกันในเรื่องของคำพูดและความคิดก็เป็นไปได้ค่ะโดยเฉพาะนะคะอาจจะเป็นหุ้นส่วนของท่านบริษัทหรือองค์กรต่างๆที่ท่านไปทำหรือแม้แต่นะคะคู่ครองของท่านบางบริษัทต่างๆนะคะอาจจะมีการพูดดูหมิ่นเหยียดหยามท่านในลักษณะว่าท่านอาจจะทำตรงนี้ไม่ได้ก็ขอให้ใจเย็นๆค่ะเราไม่ต้องไป คำนึงถึงคำพูดเหล่านั้นแต่เราต้องทำให้เขาเห็นว่าท่านมีความสามารถอย่างไรถ้าท่านสามารถผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะคะและต่อไปนะคะการงานของท่านก็จะมีความมั่นคงท่านก็จะได้งานทำอย่างเป็นงานประจำแล้วนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการค้าการขายซื้อมาขายไปก็เช่นเดียวกันค่ะตรงจุดนี้ต้องให้บริหารอารมณ์ให้ดีๆนะคะไม่ควรที่จะพูดคำพูดอะไรที่กระทบกระเทือนไปถึงจิตใจของ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านในเรื่องการงานในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของความรักค่ะถึงแม้ว่านะคะในต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นคะอาจจะไม่ต้องหวังผลเป็นเลิศนะคะเพราะที่ผ่านมานะคะ คู่ครองของท่านผู้ชมที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีการดีขึ้นไปตามลำดับหรือคู่ครองของท่านผู้ชมที่มีเกณฑ์การแยกกันอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งตรงจุดนี้นะคะในเดือนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะอาจจะกลับมาเป็นปกติเช่นเคยนะคะหรือ คู่ครองของท่านนะคะที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีงานทำตกงานหรืออะไรก็ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ได้งานเข้ามาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วงนี้ไม่ต้องหวังผลเป็นเลิศนะคะขอได้สัก 60-70% ก็ถือว่าเป็นการดีที่สุดเลยและในช่วงนี้นะคะจิราก็อยากให้ท่านผู้ชมชาวราศีกุมนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเกี่ยวกับ คู่ครองด้วยค่ะอย่าลืมนะคะให้ถนอมในความรู้สึกนึกคิดซึ่งกันและกันนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ เรื่องต่อมานะคะที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะชาวราศีกุมนะคะ สิ่งหนึ่งที่ควรระมัดระวังก็คืออย่าคิดมาก ให้ปล่อยวางในบางเรื่องบ้างนะคะบางอย่างนะคะตรงวันนี้เราแก้ไม่ได้เราให้เวลาเขาค่ะแล้วก็ตั้งสติให้ดีๆแล้วเราก็นำมาคิดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สู้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าถ้าท่านนะคะคิดมากหรือไม่ยอมปล่อยวางท่านก็อาจจะเป็นคน ต้องไปโรงพยาบาลโรคจิตด้วยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของผิวหนังกล้ามเนื้อและก็กระดูกด้วยค่ะ จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกุมโชคลาภที่ได้นะคะก็คือเกี่ยวกับ บ้านรถ ถูกไหมคะและในวันที่16พฤศจิกายนนะคะ ในภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ไปได้ตำแหน่งที่ดีเด่นพอสมควรนะคะ ดังนั้นถ้าท่านคิดจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็น่าจะเป็นไปได้ก็คือเลขทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถนะคะ ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมต้องให้มีสติในการพิจารณานะคะอยู่ในพิจารณญาณของท่านค่ะเพราะดวงของทุกท่านไม่เหมือนกันถ้าดวงท่านใดนะคะมีโชคในเรื่องนี้นะคะเขาก็จะได้ตรงจุดนี้เข้ามาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวราศีกุมสรุปได้แล้วนะคะว่าการเงินการงานนะคะถือว่าดีเด่นขึ้นไปตามลำดับค่ะก็ขอให้ท่านนะคะใจเย็นๆแล้วก็นำคำพยากรณ์นี้นะคะเป็นแนวทางในการปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ